بسم الله الرحمن الرحيم.
อัลอัสลุสซานี รากฐานที่สอง คือการรู้จักศาสนาอิสลามพร้อมกับหลักฐาน อันอิสลามหมายถึงการมอบกายถวายใจแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการเตาฮีดคือการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวโดยปราศจากการมีภาคีใดๆและการยอมจำนนต่อพระองค์ด้วยการภักดี และการให้หลุดพ้นจากการมีชิริก และสิ่งที่ก่อให้เกิดชิริก โดยมีอยู่3ลำดับด้วยกัน 1. อันอิสลาม 2. อันอีมาน 3. อันอิห์ซาน ทุกระดับมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่หลายประการ ระดับที่ 1 อันอิสลาม องค์ประกอบของศาสนาอิสลามมี5ประการ ข้อที่ 1 การปฏิญาณตนว่า อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ฉันปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าที่ถูกเคารพอย่างเที่ยงแท้ใดๆนอกจากอัลลอฮ์ และขอปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัด คือรอซูลของอัลลอฮ์ ข้อที่ 2 การดำรงรักษาละหมาดฟัรดู5เวลาของแต่ละวัน ข้อที่ 3 การจ่ายซะกาต ข้อที่ 4 การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ข้อที่ 5 การทำฮัจญ์ณบัยตุลลอฮ์นครมักกะฮ์ หลักฐานดังกล่าวที่เกี่ยวกับการปฏิญาณตนที่เรียกว่าอัชชะฮาดะห์ ชะฮิดัลลอฮ์อันนะฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวะวัลมะลาอิกะตุวะอุลุลอิลม์ กออิมัมบิลกิสต ลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลอาซีซุลฮะกีม อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า อัลลอฮ์ทรงยืนยันอย่างเด็ดขาดว่า ไม่มีพระเจ้าใดๆที่ถูกเคารพอย่างเที่ยงแท้นอกจากพระองค์ และเหล่ามาลาอิกะห์ทั้งหมดและบรรดาผู้ทรงความรู้บรรดารอซูลและบรรดาพวงผู้ศรัทธาทั้งหมดก็ได้ยืนยันไว้พระองค์ได้ดำรงกิจการทั้งหลายด้วยกับความเที่ยงธรรม ไม่มีพระเจ้าใดที่ถูกเคารพอย่างเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงพระพีชาญาณเท่านั้นความหมายของการกล่าวอัชชะฮาดะห์ก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลามะบูดบิฮักกินอิลลัลลอฮ์วะฮดะ ไม่มีผู้ที่ถูกกราบไหว้ใดๆที่ถูกต้อง เที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น คำว่าลาอิลาฮะ นั่นหมายความว่าการปฏิเสธทุกสิ่ง ทุกอย่างที่ถูกเคารพสักการะอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าอิลลัลลอฮ์เป็นคำยืนยันคำว่าอิลลัลลอฮ์เป็นคำยืนยันอย่างแน่วแน่ว่าการอิบาดะห์ทั้งหมดนั้นเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ไม่มีภาคีใดๆในการเคารพสักการะพระองค์เช่นเดียวกับการที่ไม่มีภาคีใดๆร่วมกับพระองค์ในอำนาจของพระองค์ การอธิบายเรื่องนี้ดำรัสของอัลลอฮ์ซึ่งทำให้เกิดความกระจ่างได้เป็นอย่างดี อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า วะอิดกอละอิบรอฮีมุลิอบีฮิวะกอมิอินนะนีบะราอุมิมมาตะบุดูนอิลลัลลซีฟะตะรอนีฟะอินนะฮูซะยะฮดีนวะญะอะละฮากะลิมะตันบากียะตันฟีอากิบิฮ ละอัลละฮุมยัรญิอูนอัลลอฮ์บอกว่า จงรำลึกถึงเมื่ออิบรอฮีมได้กล่าวแก่บิดาของเขาและหมู่ชนของเขาว่าแท้จริงฉันขอปลีกตัวให้พ้นจากสิ่งที่พวกท่านเคารพกราบไหว้กันอยู่นอกจากอัลลอฮ์ ผู้ที่บังเกิดฉันเท่านั้น เพราะแท้จริงพระองค์จะทรงชี้แนะทางที่ถูกต้องให้แก่ฉันและเขาอิบราฮิม ได้ทำให้คำดังกล่าวคือหมายถึงชาดะยังคงอยู่ต่อไปในลูกหลานของเขาเพื่อเขาจะได้กลับมาสำนึกผิด และดำรัสของอัลลอฮ์บอกว่า กุนยาอะห์ลัลกิตาบตะอาลาอิลากะลิมะฮ์ซะวาอิมบัยนะนาวะบัยนะกุมอัลลาตะบุดะอิลลัลลอฮ์วะลานุชริกะบิฮิชัยอะวะลายัตตะคิดะบะดุนาบะฎันอัรบาบันมินดูนิลลาห์ ฟะอินตะวัลลาฟะกูลุชฮะดูบิอันนามุสลิมูนอัลลอฮ์กล่าวว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าโอบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์หมายถึงชาวยิวและชาวคริสต์ จงมาสู่ถ้อยคำหนึ่งซึ่งเท่าเทียมกัน หมายถึงในข้อกำหนด ที่ให้เราต้องปฏิบัติไม่มีข้อขัดแย้งใดๆในหมู่รอซูลและในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ทั้งหมด ระหว่างเราและพวกท่าน คือเราจะไม่เคารพสักการะอื่นนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น และเราก็จะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นภาคีกับพระองค์ และ พวกเราบางคนก็จะไม่ยึดถือบางคนเป็นพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์เหมือนดังเช่นพวกยะฮูดและพวกนาซอรอ และหากว่าพวกเขาผินหลังให้ก็จงกล่าวเถิดว่า พวกท่านหมายถึงประชาชาตินบีมุฮัมมัดเป็นพยานด้วยว่าแท้จริงพวกเราเป็นผู้ที่นอบน้อมตามในการยึดมั่นอยู่ในหลักเตาฮีด ส่วนหลักฐานเกี่ยวกับการปฏิญาณตนว่าแท้จริงแล้วท่านนบีมุฮัมมัดนั้นคือรอซูลของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า ละกอดจาอะกุมรอซูลุมมินอันฟุซิกุมอะซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุมฮะรีซุนอะลัยกุมบิลมุมินีนะรออูฟุรเราะฮีม อัลลอฮ์กล่าวว่าแท้จริงมีรอซูลท่านหนึ่ง จากพวกท่านเองก็คือมาจากหมู่ชนอาหรับและเป็นตระกูลที่พวกเขายอมรับกันดีในความดีว่าเขานั้นเป็นผู้ที่พูดจริงมีเกียรติและเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ได้มายังพวกท่านแล้ว และท่านนบีนั้นก็เป็นผู้ที่หนักใจแก่พวกเขาในสิ่งที่พวกท่านนั้นได้ประสบกับความทุกข์ยาก เป็นผู้ที่ห่วงใยในพวกท่านเป็นผู้ที่เมตตากรุณาสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธา นี่คือคุณสมบัติอันประเสริฐในตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความหมายของการปฏิญาณตนว่าวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ฉันขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงมุฮัมมัด นั่นคือรอซูลของอัลลอฮ์หมายถึงการปฏิบัติตาม และการเชื่อฟังในสิ่งที่ท่านนบีสั่งใช้ ที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและอัสซุนนะห์ว่าการเชื่อฟังปฏิบัติตามรอซูลเท่ากับว่าเขานั้นเชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากท่านฝ่าฝืนท่านรอซูลุลลอฮ์ก็เท่ากับว่าท่านนั้นได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นกัน เชื่อในสิ่งที่ท่านนบีบอก เชื่อในสิ่งที่ท่านนบีบอกเพราะท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อการรับวะฮีของอัลลอฮ์เป็นผู้รักษาคำมั่นสัญญาของอัลลอฮ์ และเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการประกาศศาสนา และผู้ที่ปฏิญาณตนนั้นจะต้องไม่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตามอารมณ์ของเขา ตามอำเภอใจของเขาและสิ่งที่อุตรินอกระบบศาสนา แต่ต้องปฏิบัติตามข้อบทบัญญัติที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศ หลักฐานจากการดำรงการละหมาดและการจ่ายซะกาตรวมทั้งการอธิบายถึงหลักเตาฮีดเพราะการละหมาดและการจ่ายซะกาตนั้นเป็นรุงกลอิสลามรองลงมาจากการปฏิญาณตน คนเราจะไม่ดำรงอยู่ได้อิสลามนอกจากจะต้องละหมาดและจ่ายซะกาตอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮ์มุคลิซีนะละฮุดดีนฮูนะฟะวะยุกีมุสศอลาตวะยุตุซซะกาต วะซาลิกะดีนุลกัยยิมะฮ์อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าพวกเขามิได้ถูกบัญชาให้กระทำสิ่งอื่นใดนอกจากเพื่อที่จะให้พวกเขาเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีเจตนาอันบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียวในการอิบาดะห์ต่อพระองค์ เป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางอันเที่ยงธรรมและพวกเขาจะต้องดำรงการละหมาดและการจ่ายซะกาตและนั่นก็คือศาสนาอันเที่ยงธรรม หลักฐานการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอัลลอฮ์กล่าวว่า ยะอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน อัลลอฮ์กล่าวว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายการถือศีลอดนั้นได้ถูกกำหนดขึ้นแก่สู่เจ้าแล้วเหมือนกับที่ถูกกำหนดแก่บรรดาคนก่อนหน้าสู่เจ้ามาแล้วหวังเพื่อที่จะให้พวกเจ้านั้นเป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลักฐานในการทำฮัจญ์นั้นถือว่าเป็นรุงกลสำคัญของอิสลามในประการที่5นั่นหมายถึงการมุ่งไปสู่นครมักกะฮ์เพื่อพิธีกรรมเฉพาะในช่วงเวลาที่ถูกกำหนดไว้เป็นการเฉพาะอัลลอฮ์บอกว่า วะลิลลาฮิอะลันนาสฮิจจุนบัยติมันอิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลาวะมันกะฟะเราะฟะอินนัลลอฮะกอนิยุนอานิลอาลามีนอัลลอฮ์กล่าวว่าการทำฮัจญ์นั้นคือการมุ่งสู่บ้านหลังนั้นคือนครมักกะฮ์เพื่อทำฮัจญ์และอุมเราะห์โดยมีบัยตุลลอฮ์เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญเพราะเป็นทิศกิบละห์ของมุสลิมทั่วโลกและมันเป็นข้อกำหนดของอัลลอฮ์ที่ทรงสั่งใช้เป็นหน้าที่แก่มนุษย์ที่จะต้องไปสำหรับผู้ที่มีความสามารถมีหนทางไปสู่บ้านหลังนั้นได้และผู้ใดปฏิเสธการไปทำฮัจญ์ทั้งๆที่มีความสามารถหรือปฏิเสธว่าไม่ใช่ฟัรดูแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ต้องพึ่งชาวโลกทั้งหลายแม้แต่น้อย อันหนึ่งการมีความสามารถที่จะไปทำฮัจญ์นั้นคือขีดความสามารถของตัวเองในการไปทำฮัจญ์ในเรื่องของเสบียงค่าใช้จ่ายและการเดินทางพาหนะอันอีมานหมายถึงการศรัทธาการเชื่อมั่นตามหลักอิสลามนั่นคือคำพูดการกระทำควบคู่กันไปเป็นคำพูดที่อยู่ในหัวใจ และลิ้นและเป็นการกระทำของหัวใจและลิ้นและร่างกายอีมานนั้นจะเพิ่มพูนด้วยการปฏิบัติคุณงามความดีตามที่อัลลอฮ์ใช้และจะลดบกพร่องด้วยกับการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การศรัทธานั้นมีมากกว่า70แขนงขั้นสูงสุดของคำว่าอีมานคือการปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าที่ถูกเคารพอย่างเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ ซึ่งถือว่าเป็นถ้อยคำแห่งการรับอิสลาม และเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ในหลักการเตาฮีดและเป็นห่วงยึดมั่นอันมั่นคงและเป็นคำแสดงถึงการตักวาและเป็นรากฐานของศาสนาและเป็นกุญแจไขประตูสวรรค์และขั้นต่ำของอีมานนั่นก็คือการกำจัดอันตรายให้พ้นจากถนนหนทางดังเช่นของที่แหลมคมก้อนหินหรือหนามที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ที่สัญจรไปมา และอัลฮายะความละอายนั้นเป็นแขนงหนึ่งของการศรัทธา อัรกานุลอีมานองค์ประกอบของการอีมานนั้นมี6ประการผู้ใดปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใด ถือว่าเป็นผู้ที่ปฏิเสธ สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม หรือก็เรียกว่าผู้ที่ตกศาสนานั่นเอง องค์ประกอบของการอีมานนั้นมี6ประการได้แก่1จะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์หมายถึงการเชื่อมั่นโดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆในการเป็นเอกะ ผู้เป็นพระเจ้าที่แท้จริงเพียงองค์เดียวทรงมีพระนามและบรรดาคุณลักษณะที่สมบูรณ์ซึ่งไม่เหมือนกับทุกสรรพสิ่ง และจะต้องศรัทธาว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่แท้จริงที่จะต้องควรแก่การสักการะ และผู้ใดที่เคารพสักการะสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์การอิบาดะห์ของเขานั้นก็จะไร้ความหมายและจะเสียหายเป็นโมฆะและจะหลงผิดและไร้ทิศทาง ประการที่สองการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ทั้งหมดไม่มีผู้ใดที่รู้ถึงจำนวนที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ ผู้ทรงสร้างเท่านั้นพวกเขาเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาเป็นพวงบ่าวที่มีเกียรติที่ถูกสร้างมาจากรัศมีโดยหลักการนั้นเราจะต้องศรัทธาว่ามาลาอิกะห์ มีจริงและการศรัทธาเป็นรายเฉพาะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบุชื่อและหน้าที่ให้เราทราบไว้ในอัลกุรอานและสุนนะห์อย่างเช่นยิบรีนมีกาอีนอิสรอฟีนมาลิกริดวานเป็นต้นประการที่3 ท่านนั้นจะต้องศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานมาให้แก่บรรดานบีลงมาจากฟากฟ้า และที่ถูกประทานลงมาก่อนคัมภีร์อัลกุรอานได้แก่เตารอต ซาบูต อินญีลและสุดท้ายคือคัมภีร์อัลกุรอานที่เรามีอยู่ซึ่งถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่4ท่านนั้นจะต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูลของพระองค์ที่ทรงเลือกให้เป็นรอซูลเพื่อมาประกาศข้อบัญญัติของอัลลอฮ์ส่วนที่ถูกกล่าวนามเอาไว้ให้เราศรัทธาและที่ไม่ได้ระบุนามเอาไว้เราก็จะศรัทธาโดยรวมว่ามีรอซูลอีกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาทุกท่านเป็นรอซูลโดยที่เราไม่รู้นามของพวกเขาก็ถือว่าเรานั้นศรัทธาถูกต้องแล้วรอซูล ที่เราจำเป็นจะต้องศรัทธาและปฏิบัติตามนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและต้องกล่าวในตะชะฮุดในชะฮาดะห์ทั้งสองว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ หมายถึงการกล่าวในขณะที่เราละหมาด และการปฏิญาณตน นอกจากนั้นเราจะต้องศรัทธาว่าท่านนบีนูฮ์ท่านนบีอิบรอฮีมท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาและท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นอุลุลอัซบรรดาผู้ที่มีความเหนียวแน่นและหนักแน่นประการที่5ท่านนั้นจะต้องศรัทธาต่อวันสิ้นโลกวันสุดท้ายโลกหลังจากความตายการสูญสิ้นของโลกนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงหลังจากความตายในโลกหลุมฝังศพคือโลกที่อยู่ระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์ เรื่องการสอบสวนการคิดบัญชีผลกรรมของมนุษย์ทั้งหมด ตาชูช่างความดีและความชั่ว นรกและสวรรค์รวมถึงการอีมานเรื่องการทรมานในหลุมฝังศพและการฟื้นคืนชีพของมนุษย์และวิญญาณและร่างกายแต่ละคนจะถูกกลับมาให้มีชีวิตอีกครั้งเพื่อรับผลกรรมการตอบแทนเพราะในโลกนี้ทั้งวิญญาณและร่างกายได้ร่วมกันทำความดีและความชั่วต้องได้รับผลตอบแทนทั้งคู่ ประการที่6ท่านนั้นจะต้องศรัทธาต่อกอดัรของอัลลอฮ์คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดและได้บันทึกไว้แล้วทั้งความดีและความชั่วหมายถึงการอีมานศรัทธาต่อกอดัร นั่นจะต้องรวมถึงการศรัทธาใน4ประการได้แก่ประการที่1อัลอิลมุการศรัทธาในความรู้ของอัลลอฮ์ที่มีอยู่แล้วอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้ทุกสิ่งว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อไรและอย่างไร ประการที่2อัลกีตาบะห์การศรัทธาต่อการบันทึกก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบันทึกทุกสิ่ง พระองค์ทรงรู้ว่า อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นจากบ่าวของพระองค์ ประการที่3อัลมะชีอะห์ การศรัทธาในสิ่งที่เป็นความประสงค์อันใดของพระองค์ก็จะประสงค์ให้มันเกิดขึ้นและอันใดที่พระองค์ไม่ทรงประสงค์มันก็จะไม่เกิดขึ้นดังนั้นไม่ว่าสิ่งใดๆที่มีอยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและสิ่งที่มีอยู่ในพื้นแผ่นดิน จากการกระดิกการเคลื่อนไหวและความสงบนิ่งนอกจากจะเป็นไปตามพระประสงค์ของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น ประการที่ 4 อัลคัล การศรัทธาในการสร้างของอัลลอฮ์ว่าแท้จริงพระองค์ได้ให้ทุกสิ่งในจักรวาลบังเกิดขึ้นมาทั้งสิ้นไม่ใช่เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญหรือไม่ได้ถูกสร้างแต่ประการใดแต่เกิดขึ้นไปเพราะเป็นกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเราจะยังไม่เป็นผู้ศรัทธาต่อกฎกำหนดของอัลลอฮ์ที่เรียกว่ากอดัรนอกจากว่าจะต้องศรัทธาในหลักขั้นตอน4ประการที่กล่าวมาแล้ว เราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่มาประสบกับเขามันจะไม่มีผิดพลาดไปจากเขา และสิ่งใดที่ผิดพลาดไปจากเขามันก็จะไม่มาประสบกับเขา หลักฐานการยืนยันในรุงกลศรัทธา6ประการนั้นเป็นหลักการศรัทธาที่จำเป็นการศรัทธาของเราจะไม่ถูกต้อง นอกจากว่าจะต้องอีหม่านศรัทธาต่อ6ประการถ้าปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใดจะสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าไลซันบิร อันตุวัลลูฮุจูฮะกุมกิบลัลมัชริกิวัลมักริบ วะลากินนันบิรมันอามานะบิลลาห์วันยอมิลอาคิรวันมลาอิกะติวัลกิตาบิวันนบี อัลลอฮ์บอกว่าหาได้ใช่คุณธรรมไม่การที่พวกเจ้าผินหน้าของพวกเจ้าไปยังทิศตะวันออกและทิศตะวันตกแต่ทว่าคุณธรรมนั้นก็คือการที่มีคุณธรรมของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์วันปรโลกการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์บรรดาคัมภีร์และบรรดานบี หลักฐานที่เกี่ยวกับเรื่องกอฎอกอดัร ที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่า อินนากุลละชัยอินคอลักนาฮูบิกอดัรอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วเราอัลลอฮ์นั้นได้สร้างทุกสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาตามกำหนดที่ถูกบันทึกเอาไว้ ในเลาฮิลมะฟูซซึ่งได้กำหนดไว้ล่วงหน้าตามสัดส่วนและปริมาณระดับที่3อัลอิห์ซานองค์ประกอบของอัลอิห์ซานคือการทำดีนั้นมีรงกลเดียวก็คืออันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกาตะรอฮูฟะอินลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะรอกะ ท่านนั้นจะต้องเคารพสักการะอัลลอฮ์เหมือนว่าท่านนั้นเห็นพระองค์อยู่เบื้องหน้า ถึงแม้ว่าท่านนั้นจะไม่เป็นผู้เห็นพระองค์ด้วยกับตาเหมือนกับสิ่งที่สัมผัสด้วยกับตาก็ตาม แต่ที่แท้จริงแล้วพระองค์นั้นทรงมองเห็นท่านอยู่ตลอดเวลา อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะมะอัลลซีนัตตะกอวัลลซีนะฮุมมุฮซินูน อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงอยู่กับบรรดาคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และพระองค์ก็จะอยู่กับบรรดาผู้ที่เขานั้นกระทำคุณงามความดีโดยที่พระองค์นั้นจะคอยพิทักษ์รักษาสนับสนุนช่วยเหลือเขาและทรงรู้เห็นเขาและทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะตะวักกันอะลัลอาซีซิรเราะฮีมอัลลซียะรากะฮีนะตะกูมวะตะกัลลุบะฟิสซาจิดีนอินนะฮูฮุวัสซามีอุนอะลีม อัลลอฮฺบอกว่าเจ้าจงมอบหมายต่อผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงเมตตาเสมอ ผู้ทรงเห็นเจ้าเมื่อเจ้ายืนขึ้น และทรงจดจ้องดูแลเจ้าอยู่ทุกอิริยาบถ และทรงเห็นความเคลื่อนไหวของเจ้า ในหมู่บรรดาผู้ที่สุญูดในละหมาด ไม่ว่าจะก้มสุญูดยืนหรือนั่ง แท้จริง พระองค์เป็นผู้ได้ยิน ผู้ทรงรู้อย่างสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซ่อนเร้นปกปิดไปจากพระองค์ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาตะกูนุฟีชะนิวะมาตัตลูมินฮุมินกุรอาน วะลาตะมะลูนมินอามัลินอิลลากุนนาอะลัยกุมชูฮูดาอิตตุฟีดูนฟี อัลลอฮฺได้กล่าวว่าไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ในกิจการใดๆไม่ว่าพวกเจ้าจะอ่านอะไรจากกุรอาน ไม่ว่าพวกเจ้าจะทำงานใดๆก็ตามนอกจากว่าเรา จะได้เป็นพยานรู้เห็นพวกเจ้า ขณะที่พวกเจ้ากำลังตั้งหน้าและง่วนอยู่ในเรื่องนั้น
และหลักฐานจากอัสซุนนะห์คือหะดีษคำพูดของท่านนบีเกี่ยวกับญิบรีลอะลัยฮิสสลาม ที่ทราบกันดีซึ่งรายงานจากท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ขณะที่พวกเรานั่งอยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้าสีขาวสะอาดมากผมดำไม่พบร่องรอยแห่งการเดินทางบนตัวของเขาและไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเรารู้จักเขาเลย แล้วเขาก็ได้มานั่งที่ท่านนบี แล้วเขาก็เอาเข่าทั้งสองของเขาชนกับเข่าทั้งสองของท่านนบี แล้วเขาก็วางฝ่ามือบนขาทั้งสองของท่านนบีพร้อมกับกล่าวขึ้นว่ายามุฮัมมัดอัคบิรนีอานินอิสลามโอ้มุฮัมมัดศาสนาทูต ท่านจงบอกฉันให้ทราบถึงเรื่องอิสลามด้วยเถิด และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่า อันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ วะตุกีมุสศอลาห์วะตุติยัซซะกาตวะตะซูมรอมฎอนวะตะฮิจญันบัยตอินิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่า ท่านต้องยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าที่เที่ยงแท้ที่จะเคารพสักการะนอกจากอัลลอฮ์ และแท้จริงมุฮัมมัดนั้นคือศาสนาทูตของอัลลอฮ์ และท่านนั้นจะต้องดำรงการละหมาดฟัรดู5เวลา ท่านนั้นจะต้องจ่ายซะกาตฟัรดู ท่านนั้นจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และท่านนั้นจะต้องทำฮัจญ์ณบัยตุลลอฮ์นครมักกะฮ์ หากท่านมีหนทางที่จะไปได้และชายคนนั้น ก็บอกว่าซอดักตะ ท่านนั้นพูดถูกต้องแล้วดังนั้นพวกเราจึงแปลกใจต่อผู้ชายผู้นั้น เขาถามท่านนบีแล้วก็ยืนยันว่าท่านนบีนั้นกล่าวถูกต้อง และชายคนนั้นก็กล่าวต่อไปว่า อัคบิรนีอานินอีมาน ท่านจงบอกให้ฉันทราบเกี่ยวกับเรื่องของการอีมาน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าอันตุมินะบิลละห์วะมะลาอิกะติฮ์วะกุตุบิฮ์วะรุซุลิฮ์วัลเยามิลอาคิร วะบิลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิ และท่านนบีก็กล่าวว่า ท่านจะ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ท่านจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ ศรัทธาต่อวันปรโลกวันกิยามะห์ และจะต้องศรัทธาต่อกฎกำหนดทั้งดีและชั่วและชายผู้นั้นก็บอกว่า อัคบิรนี อานินอิห์ซาน ดังนั้น ขอให้ท่านบอกฉันเกี่ยวกับอันอิห์ซาน ท่านนบีกล่าวว่าอันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะราฮูฟะอิลลัมตะกุนตะราฮูฟะอินนะฮูยะรอกะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวตอบว่า ท่านจงเคารพสักการะอัลลอฮ์ เหมือนว่าท่านนั้นเห็นอัลลอฮ์อยู่เบื้องหน้า และแม้ว่าท่านนั้นจะไม่เป็นผู้ที่เห็นพระองค์ในดุนยานี้ แต่แท้จริงพระองค์จะทรงเห็นท่านอยู่เสมอ และชายผู้นั้นก็กล่าวว่าฟะอัคบิรนีอานิสซาอะห์ จงบอกฉันเกี่ยวกับวันอวสานโลกคือวันกิยามะห์ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่ถูกถามนั้น ไม่รู้ดีไปกว่าผู้ที่ถามหรอก และเขาก็กล่าวว่าถ้าเช่นนั้น ท่านจงบอกฉันเกี่ยวกับสัญญาณต่างๆของวันนั้นเถิดท่านนบีกล่าวว่า จะมีทาสหญิงคลอดนายหญิงของนางออกมา ท่านก็จะพบผู้คนที่ไม่สวมใส่รองเท้าเปลือยกาย ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าจะสวมใส่เป็นคนยากจนเป็นพวกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ แต่ก็จะแข่งขันกันสร้างอาคารและเคหะสูงๆ พวกเขาจะร่ำรวยจนกลายเป็นผู้มีอำนาจซึ่งจะปรากฏขึ้นใกล้วันกิยามะห์ ท่านอุมัรกล่าวว่าหลังจากนั้น ชายคนนั้นก็เดินหายออกไป ท่านอุมัรกล่าวว่าหลังจากนั้น ชายคนนั้นก็เดินหายออกไปแล้วพวกเราก็ยังคงอยู่กันอีกระยะเวลาหนึ่งและท่านนบีก็จึงกล่าวกับอุมัรบอกว่ายาอุมัรอะตัดรีมานิสซาอิน ท่านรู้หรือไม่ว่าคนที่มาถามนั้นคือใคร ฉันก็ตอบว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอะลัมแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ และรอซูลของพระองค์รู้ดีที่สุด ท่านนบีก็กล่าวว่า ฮาซาญิบรีนอาตากุมวะยุอัลลิมะอัมรดีนะกุม นี่คือญิบรีน เขามาหาพวกท่านเพื่อที่จะสอนพวกท่านในเรื่องศาสนาของพวกท่านเอง